ไม่ข้องไม่คาไม่ติดไม่ขัด ในจิตในใจ รูปธรรมนามธรรม ภายนอกภายใน วิถีการเป็นการอยู่ของชีวิตไม่ข้องไม่คาไม่ติดไม่ขัดด้วยกรรมเวรวิบาก ต่างๆนานาประการ อะไรๆก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน แล้วก็จะไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาไปตามนั้นเอง แต่ถ้ายังหลงเอาหลงไม่เอาอยู่หลงเอาหลงไม่เอาอยู่ก็ยังสะดุดอยู่ ยังติดขัดข้องคาอยู่ยังฝืดเคืองอยู่ เมื่อเนื้อหาตรัสรู้เข้ามาแทนที่ในจิตในวิญญาณ อะไรๆก็ไม่จัดว่าเอาหรือไม่เอา สิ่งที่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา เมื่อนั้นแหละเรียกว่าไม่ข้องไม่คาไม่ติดไม่ขัด ทั่วถึงทั่วพร้อมรูปนามกายใจอินทรีย์ยตนะพร้อมกันไปนอกใน แม้แต่กรรมวิบากก็แล้วแล้วไปเองแบบไม่ข้องไม่คาไม่ติดไม่ขัดไปด้วย ตามนั้นเลย นะ ตามเนื้อหาตรัสรู้นั่นเลย เมตตาก็โปรยปลายออกไปเอง แต่ถ้ามันยังติดตัวหลงเอาหลงไม่เอาอยู่เมตตาสะดุด ไม่สามารถจะเป็น เมตตาเจโตวิมุตติกับสังสวัฏหรือเมตตาสุญญตากับสรรพสัตว์ได้นะ ลุ่มดอน ถ้าไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาแล้วเนี่ยมหากรุณามหาเมตตาจะโปรยปลายไปเองแบบไม่มีเส้นแบ่ง แบบไม่สะดุดไปเอง ก้อนหินดินทรายต้นไม้ใบหญ้า อากาศช่องว่างในอากาศ สังสวัฏไม่ใช่สังสวัฏ สรรพสัตว์หรือไม่ใช่สรรพสัตว์เสมอกันไป ความรู้สึกที่ดี ที่ซึมซาบไปในอนุโลกธาตุ แบบไม่มีเส้นแบ่งแม้แต่กรวดหินดินทรายต้นไม้ใบหญ้า ก็ถูกปล่อยปลายชะดอมไปด้วยมหากรุณามหาเมตตาอย่างนั้น เสมอกันไปกับสิ่งที่เรียกว่าชีวิต หรือไม่ใช่ชีวิต สังสวัฏหรือไม่ใช่สังสวัฏมันเสมอกันไปหมด สิ่งที่ไม่จัดว่าเอาหรือไม่เอา นอกเหนือเอานอกเหนือไม่เอา นอกเหนือแม้กระทั่งนอกเหนือ ดังนั้นมหากรุณาก็จะทั่วถึงทั่วพร้อม ไปตามนั้นด้วยเอง เรียกว่าไม่มีห่วง แต่ถ้ามีตัวเอามันก็มีห่วง ไม่ว่าเอาอะไรก็ตามทีมันก็มีห่วง พอมีห่วงแล้วทีนี้มหากรุณาก็ไม่อาจจะกว้างขวางได้แล้วเพราะมันคาห่วง ห่วงที่มันมาจากตัวเอาตัวยึดตัวติด ถ้าไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาแล้วเสมอกันไปทุกสิ่งทุกอย่างห่วงทั้งหลายก็หลุดไปเอง ห่วงทั้งหลายก็อันตรธานหายไปเอง ไม่มีภาระในการจะต้องติดต้องหลุดกับอะไรไม่มีภาระในการจะต้องยึดหรือไม่ยึดกับอะไรอะไร หมดปริโภคทั้งในทางปริชนหมดปริโภคทั้งในทางอริยะ แต่นั้นสิ่งที่เรียกว่าไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอานี้ก็พร้อมกันไปกับสรรพสิ่ง มันจะได้หมดห่วง หมดห่วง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  การผูกมัดผูกพันมันเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพซึ่งกันและกัน มันคือจำกัดสิทธิ์มันคือลดรอนสิทธิ์ แต่นั้นในโลกธาตุนี้มีห่วงนิดเดียวคุณก็ ไม่สามารถจะมหากรุณาได้สมบูรณ์แบบแล้ว ห่วงอะไรคุณก็แคบอยู่แค่นั้นห่วงอะไรคุณก็แคบอยู่แค่นั้นคุณห่วงอะไรคุณก็แคบอยู่แค่นั้น ห่วงอะไรคุณก็แคบอยู่แค่นั้น ไม่ว่าจะห่วงคนห่วงของ ห่วงกายห่วงจิตห่วงชีวิตห่วงธรรมห่วงโลกห่วงโลกห่วงธรรม คุณห่วงคุณหวงอะไรคุณก็ถูกจำกัดอยู่แค่นั้น คุณไม่อาจจะมหากรุณาโดยสมบูรณ์แบบได้เลย คุณห่วงติดห่วงหลุด คุณห่วงตัดไม่ตัดคุณห่วงละไม่ละคุณก็ไม่สามารถจะมหากรุณาได้คุณก็ไปวนเวียนอยู่ในทิฏฐิแคบๆอยู่อย่างนั้น อะไรๆก็ จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึด มันก็ไม่เหลือทั้งผู้ยึดผู้ไม่ยึดมันก็หมดตัวผู้ยึดไม่ยึดไปเอง ฉะนั้นมหากรุณาก็สามารถจะทั่วถึงทั่วพร้อมไปในสรรพสิ่งได้ แบบ ไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คา ห่วงวัดห่วงวาห่วงศาสนาห่วงกุฏิห่วงบ้านห่วงที่อยู่ห่วงที่อาศัย ห่วงคนห่วงของห่วงสัตว์ห่วงนั่นห่วงนี่อะไรก็ห่วง เหมือนว่าคนไม่สมประกอบ เหมือนกับมันทุพพลภาพ กรุณามหากรุณามันทุพพลภาพมันไม่สมบูรณ์แบบไม่สมประกอบ เพราะมันมีแต่ห่วง แต่นั้นอะไรก็ ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาพร้อมกันไปจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน อะไรๆก็ไม่จัดว่าเอาแล้วไม่เอาเหมือนกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรๆก็ไม่จัดว่าไม่หรือไม่ไม่ไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างนะ กันแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปไม่มีขอบเขตไป แค่นี้แค่นั้นมันคับแคบอยู่เวลา
Nó làm cho hạn hẹp.
แค่อะไรมันก็คับแคบอยู่ตรงแค่
Hạn hẹp ở chỗ giới hạn,
เสียเวลาเสียเวลา
mất thời gian, lãng phí thời gian.
สิ่งที่กว้างขวางสิ่งที่ไม่มีขอบเขตก็จะมาลงให้มันแคบมันคับไปซะเองเสียของ
Tự mình đi hẹp,
เสียของ
phí của.
สิ่งที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
Nó vô tận vô biên.
ก็มาแค่นี้แค่นั้นซะเสียของ
Để mà phí của.
แต่นั้นตั้งแต่เวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกมันก็มากไปด้วยห่วง
Nó nhiều vào sự lo lắng.
ต่างๆนานาประการกันไป
Nó chỉ là đa dạng,
แต่ละภพแต่ละภูมิ
nhưng đa phần là lo lắng.
นั้นเนื้อหาตรัสรู้เข้ามาแทนที่ดีๆ ไปด้วยกันอย่างเงี้ยแบบไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละ มันจะได้ว่างล้างกันไปไร้ร่องรอยล้างกันไป หมดห่วงหมดเยื่อหมดใยไปด้วยกัน คำว่าห่วงมันก็เหมือนกับปลาที่ติดแหติดตะข่าย มันก็ติดอยู่นั่นแหละ ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ก็มันติดล่างแหติดแหติดตาข่าย คำว่าห่วง มันก็วนเวียนอยู่กับสิ่งที่ห่วงที่หวงนั่นแหละ ก็เหมือนกับสัตว์ที่มันติดกับดักของนายพราน หรือปลาที่มันติดตาข่ายของนายพรานมันก็ดิ้นอยู่งั้นแหละมันก็หลุดไม่ได้สักทีแหละ นี่พูดถึงห่วง ดังนั้นในโลกในสังสารวัฏนี้จะห่วงนิดห่วงหน่อยก็ไม่ต้องห่วงไม่ห่วงแม้กระทั่งตัวไม่ห่วง ห่วงติดห่วงหลุดห่วงวางห่วงไม่วางห่วงปล่อยห่วงไม่ปล่อยห่วงละห่วงไม่ละห่วงตัดไม่ตัดห่วงมีสติไม่มีสติห่วงสงบไม่สงบห่วงมีสมาธิไม่มีสมาธิมันคือห่วง นั้นห่วงทั้งหลายมันก็มาจากตัวเอาสมุทัยตัวแรกคือเอามันเอา มันเอาซ้อน มันก็เลยเกิดห่วงตามมามากมายทั้งห่วงทั้งหวงทั้งห่วงทั้งหวงทั้งห่วงตามมามากมาย มันก็มาจากตัวเอาตัวแรกเลยตัวเหตุ การตั้งเอาซ้อนสภาวะลักษณะธาตุขันธ์ธรรมจิต สรรพสิ่งอุปโลกสรรพธาตุอุปโลก ชีวิตอุปโลก การเป็นการอยู่อุปโลกมันก็เอาซ้อนเอาซ้อน ตัวตนอุปโลกมันก็เอาซ้อนเอาซ้อนมันก็เลยมีแต่ห่วง อันห่วงเนี่ยมันก็เกิดจากตัวเอาถ้ามันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอามันไม่มีห่วงอะไร แม้แต่จะตายหรือไม่ตายมันก็ไม่ห่วง มีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่มันก็ไม่ได้ห่วงตรงนั้น ไม่มีห่วงอะไร ดังนั้นการที่มันจะ ปราศจากห่วงก็เนื้อหาตรัสรู้ กันเรื่อยๆทีๆบ่อยๆอย่าเว้นยาวเกินไป อย่าให้พุทธันดรมันห่างเกินไป เดี๋ยวความมืดจะครอบงำแทนที่ ทีๆหน่อย ไอ้ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไอ้ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเนี่ย ดำรัสตัดทีๆหน่อยบ่อยๆหน่อย อย่าเว้นห่างเกินไปนะเนื้อหาตรัสรู้มันเว้นห่างเกินไปเดี๋ยว สุญญกัปมันจะเข้ามา เว้นห่างกับความมืดมโหฬาร ความมืดแบบใหญ่จะเข้ามา ขั้นระหว่างพุทธดอนกับพุทธันดรสุญญกัป ฉับพลันหน่อย เดี๋ยวความรู้สึกมันก็ไม่เอาซ้อนความรู้สึกไปเองความคิดมันก็ไม่เอาซ้อนความคิดไปเอง ที่มันเคยมีความเห็นความหมายอะไรต่างๆมันก็จะไม่เอาซ้อนไปเองต่อไป เคยมีอารมณ์อะไรต่อไปมันก็ไม่เอาซ้อนอารมณ์ไปเอง ตรัสรู้ทีๆหน่อย อะไรๆก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอา ตรัสรู้ทีๆหน่อย ขณะของมโน มันก็จะไม่เอาซ้อนในขณะของมโนไปเอง ต่อไปก็ไม่มีห่วงเรื่องสงบไม่สงบไม่มีห่วงเรื่องว่างไม่ว่าง นี่มันยังเอาซ้อนมโนอยู่มันยังเอาซ้อนสภาวะจิตสภาวธรรมอยู่มันก็มีห่วง ห่วงว่างไม่ว่างห่วงสงบไม่สงบ ห่วงหลุดไม่หลุดห่วงติดไม่ติดอยู่นั่นน่ะ ห่วงตัดไม่ตัดห่วงละไม่ละห่วงนั่นน่ะ นี่ถ้าไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอามันก็หมดตัวค่อยละไม่ละ หมดตัวค่อยตัดไม่ตัดคุณก็นอกเหนือตัดไม่ตัดไปเอง นอกเหนือละไม่ละไปเอง อันนี้มันเข้าสู่เนื้อหาของมหากรุณาแล้ว มันนอกเหนือทั้งโลกิยะนอกเหนือทั้งโลกุตระมันไม่จัดว่าเป็นโลกุตระแล้วจัดว่าเป็นโลกิยะเรียกว่าไม่จัดว่าเป็นอะไร อันนี้สิ่งที่ไม่มีขอบเขตสิ่งที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ยังโลกิยะโลกุตระอะไรก็ยังเมื่อยตุ้มอยู่นั่น อะไรๆก็ไม่จัดว่าเอาหรือไม่เอา เนื้อหาตรัสรู้ สรุปดีๆจะไม่ฟุ้งซ่าน ไม่จมปักไม่ดักดานไม่หมกมุ่นอะไร ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
Không ngay cả những cái
เรียกว่ายุติตัวยุติเองจบตัวจบเองตัดตัวตัดเอง
cái
พร้อมกันไปทุกอย่าง
Đồng thời với mọi thứ
เรียกว่าตรัสรู้พร้อม
là giác ngộ đồng thời.
ตรัสรู้ทีๆหน่อย
Giác ngộ liên tục,
ขยันตรัสรู้ทีๆ หน่อย
chăm chỉ giác ngộ liên tục,
อะไรแล้วก็ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองทุกอย่าง
những cái không đồng thời.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาขยันตรัสรู้ทีๆหน่อย
Giác ngộ liên tục vào
อย่าพอมาลอกนานเกินไปอย่าเทวโลกนานเกินไป
lâu quá
อย่ามนุษย์โลกนานเกินไปอย่าภพภูมินานเกินไป
quá từ lở
อย่าแช่อย่าทรงอย่าซึมนานเกิน
duy trì lâu quá.
ตรัสรู้บ่อยๆ
Giác ngộ liên tục
อะไรๆก็ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
những cái không
อะไรๆก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเราตัดตัวตัดเองยุติตัวยุติเอง หลุดตัวหลุดเองพ้นตัวพ้นเอง
giải thoát
อย่าพอมาลอกนานเกินไปเบาทรงเบาว่างทรงว่าง ละเอียดทรงละเอียดปานีตทรงปานีตนิ่งทรงนิ่ง เฉยทรงเฉยอย่าพอมาลอกนานเกินไป
Trì
อย่าเทวโลกนานเกินไป
từ ở thế giới chư thiên lâu quá,
อย่าปานีตทรงปานีตอย่ามัวแต่ละเอียดทรงละเอียด อย่ามัวแต่แผ่วเบาทรงแผ่วเบาอย่า
có nhẹ
ภพภูมินานเกินไป
từ ở cõi kiếp lâu
ตรัสรู้ให้ไวหน่อย
giác ngộ cho nhanh vào,
ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอากันแบบเจิดจ้าออก
chiếu sáng ra
หมดภาระ ออก ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอากันแบบเจิดจ้าออก
chiếu sáng ra
หมดภาระในการคอยแช่คอยทรงในสภาวะจิตสภาวะธรรม
duy trì trong trạng thái tâm, trạng thái giác.
คลายทิ้งคลายออก
Giải tỏa bỏ giải tỏa ra,
ก็เหมือนกับดอกบัวที่มันบานทิ้งบานออก
sen nở ra,
ถ้าเป็นหมากเป็นผลได้ดื่มได้กิน
đầy quả
บานคาบานไม่พอได้กิน
mà nó lại nở, mắc kẹt ở nở thì không đủ để ăn đâu.
พอไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาค่อยเป็นเนื้อหาวิมุตติไปหลุดจากตัวหลุดไปพ้นตัวพ้นไป
Từ cái giải thoát, thoát từ cái
โลกุตระไป พอเอาซ้อนเท่านั้นแหละพอแช่ประสงค์โลกิยะธรรมเลย ไม่ใช่โลกุตระ พอไม่จัดว่าเอาหรือไม่เอาเท่านั้นแหละ กลายเป็นมหากรุณาเลยนอกเหนือทั้งโลกิยะนอกเหนือทั้งโลกิยะโลกุตระทันที พอไม่จัดว่าเอาหรือไม่เอาเท่านั้นแหละเนื้อหาที่ไร้ร่องรอยเสถียรก็สรรพสิ่งทันที อาการเพ้อเจ้ออาการมัวเมาในวาจาก็จะค่อยลดลง อาการเพ้อเจ้ออาการมัวเมาในความคิดความเห็นความหมายปรุงแต่งก็ลดน้อยลงไป เอง
Sự hão huyền viển vông ở trong mọi trạng thái thêu dệt
การดิ้นรนทางจิตเพื่อติดเพื่อหลุดอะไรก็ลดน้อยไปเอง
ở trong tâm những cái sự giả
จะเริ่มพอในตัวพอ
đầu đúng cái đủ.